สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับเดินทางเนาะครับเนาะมารับชมต่องวดครับผม ครับปู่ไชยวานครับพี่น้อง งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับงวดที่ผ่านมาครับแนวทางของปู่ไชยวานพี่น้องครับสามแปด แปดสามล่างเนาะครับเนาะครับ และก็สามสองปูกับให้ล่างน้ำเด้อพี่น้องครับสามสองตรงๆ ไปขึ้นบนเนาะครับเนาะครับแล้วก็สามแปด แปดสามล่างตรงๆครับท่านผู้ชมครับ มารับชมตรงกับมีโอกาสครับผม กับ อ่ามาพอปูพอดีเนาะครับเนาะครับเขามากราบนมัสการปูน้ำกันครับท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีครับพ่อ
มาหลุดมาหลุด
ครับ
มาหลุด
ครับกราบนมัสการครับปู ครับผม
กราบนมัสการครับผม
ครับ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ ถือว่าโชคดีครับท่านผู้ชมเสาร์นี้ก็เดินทางมาพร้อมทีมงานครับ ดอลล่านะครับเนาะดอลล่าแม่หมูแล้วก็เครือ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฟ้า <laughs> ครับ ปู งวดที่แล้วนี่สามแปดก็ปูเนาะงวดงวดที่ผ่านมา ครับผม
โอ้หวดวันที่หนึ่ง
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม ครับ อืมครับ นี่ครับผมงวดที่ผ่านมาล่าง วิ่งแปดตัวเดียวสามแปดครับ สังเกตตัวที่ปู วง ครับ โอ้สามสองนะปูเนาะ
โอ้ เขาฮอดสามสองแล้วค่ะ
สามสองก็ไปขึ้นบน
เข้าบนเข้าล่างเลยเนาะค่ะเนาะ
แตกบนล่าง
ครับ แตกบนล่าง
ค่ะ
ครับผม
ครับปูอืม
ตัวเลขของปูบ่หลายชุดบ่หลายตัวนะครับ
บ่หลายบ่หลายชุด
ค่ะแมนค่ะ
อืม
ตามที่เคยตามกันมาเนี่ยบ่หลายชุดนะครับผม
แม่นครับท่านผู้ชม
อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาเนาะ
ถือว่า มันงวดที่ผ่านมา
ครับผม
นี่ครับงวดที่ผ่านมา
มาตามให้ เอฟ ซี แล้วเด้อนะครับผมได้มี
อ่า
เอฟ ซี แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหลายนะครับ ว่าให้ตามปูใช้บ้านนะครับพี่น้อง
แม่น
ค่ะ
ครับผม
นะครับเนาะ ครับ
อ๋อเบิ่งงวดนี้แล้วเบิ่งงวดต่อไปเลยบ่
ค่ะ นี่
ถือว่าโชคดี
ครับโชคดีครับ
เศร้านี่โชคดีเท่าลาเนาะครับ
ครับ ครับผม
ได้มาเจอปูพอดีครับพี่น้องครับ อ่า
ปูยังท่านได้ขึ้นกระดานนะครับผมครับผม
ปูยังท่านได้ขึ้นกระดานให้เด้อครับท่านผู้ชมครับ
ครับกระดานยังวางเปล่าพี่น้อง ครับผมเราก็
ครับ นี่ครับ
ปูก็เอาสมุดมาให้เลย
เอา ครับ
นะครับผม เปิดเบื้องงวดต่อไปเลยบ่ครับ
ถือว่าโชคดีพี่น้องครับงวดต่อไปนะครับเนาะ
โอ้นี่ค่ะ
โอ้ อ๋อ
อ๋อ
นี่งวดต่อไปค่ะ
เอางวดต่อไปอยู่นี่
สิบหกกันยาเนี่ยค่ะ
สิบหกกันยาเนี่ยครับพี่น้อง เบิ่งถึงสองงวดเป็นน้ำกันเลยนะครับ
โอ้ ครับปู ปูบนล่างคู่เดียวเลยป่ะครับ บนล่างคู่เดียวโอ้
บ่หลายคู่เนาะค่ะ
ครับท่านผู้ชม
ปาด
โอ
วิ่งวิ่งสี่เนาะค่ะ
้ ครับ บนวิ่งสี่
ครับ
สี่เก้าเก้าสี่ครับสังเกตปูเน้นตัวตรงๆคือสี่เก้านะครับปูวงให้ ถือว่าแค่คู่เดียวเท่านั้น
ครับคู่เดียว
เนาะโอ
บนล่างอย่างละคู่เท่านั้นไปครับซื่อๆนะครับผม
้ ไปกลับ
นะครับ
ล่างวิ่งสอง สองเจ็ดเจ็ดสองปู งวดที่แล้วคือดังคักคือปูเจ็ดสองจนปูได้ตัดออกมาครับตัวเนี้ย โอ้
ค่ะ
มันมันมาของวันนี้ละ
จะมาออกงวดนี้มั้ครับปู นี่ชุดสามโตมันมาครับผม ครับแต่ว่ายังท่านได้คัดท่านได้ตัดเนาะปูเนาะ ครับปูยังท่านได้ตัดเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ไฮไลท์มันมันหลายนะเลยอยากเน้นนะจะ
ครับ
สุดสองสุดนี่นะ
ครับ ยังถ่ายจะตัดมาปู เจ็ดสี่เก้า สองสี่เก้า เจ็ดสี่เก้าสองสี่เก้าห้าสี่เก้าสามสี่เก้าครับ ชุดสามตัวโอ้ ครับผม นี่ครับ นี่ครับชุดที่ปูตัดมาให้นี่ครับเป็นชุดบนนะครับเนาะถ้าสามตัวนี่ครับหลักลอยปูมีเจ็ด เจ็ดมีสองมีห้ามีมีสาม ครับปูจะคัดจะตัดให้ยังท่านได้ยังท่านได้คัดมาปู โอ้ครับผม ครับถ้าชุดสามตัวเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องครับก็มีอยู่สี่หาง ครับ เจ็ดสี่เก้าสองสี่เก้าห้าสี่เก้าสามสี่เก้า <laughs> ท่านได้ตัดนะปูเนาะ เอาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ปูให้เบิ้งชุดสามตัวเลยเด้อครับพี่น้องนะครับเนาะ นี่ครับตามนี้ครับชุดสองตัวกับตามนี้ครับผม ชุดสองตัวนะครับเนาะนี่ครับ
ครับอย่างนี้คือลงสนาม
อ่าคัดแล้วจึงจะลงสนาม <laughs> ครับปูเอาเลยครับแคปเอาครับชุดสามตัว ครับท่านผู้ชมชุดสามตัวบนตรงๆ ครับ <laughs> จะมาลอยหลังนะปูเนาะ ครับ นี่ครับผมถือว่าโชคดีมากครับทีมงานมันนี้ครับได้มา เจอปู
แมนครับ
นะครับเนาะ
หมู่บ้านกับมานะครับ
ว่านก็มาแต่ว่า ปูท่านได้ขึ้นกระดานครับท่านผู้ชมครับ มือนี้ปูเอาชุดที่ปู อ่าเขียนให้ต้องงวด
ครับผม
ให้ทีมงานได้ลงเลยครับให้ทีมงานให้ เอฟ ซี
ปูกระดานที่ขึ้นกระดานตัวนี้
<laughs> ครับ
บ่หลายตัวเนาะค่ะ บนล่างอย่างละคู่เนาะค่ะ
ครับ
จะได้ไงคืออันนี้ละ
ขึ้นกระดานกับตัวนี้มันบ่ปู บ่เปลี่ยนมันบ่ครับ
ว่าไม่เคยเปลี่ยนเลย
ของปูบ่เคยเปลี่ยนนะครับ
บ่เคยเปลี่ยน
ขึ้นแล้วขึ้นเลย
ครับอืม
นะครับผม
ครับท่านผู้ชมนี่ครับ ปูก็จะขึ้นกระดานให้เนาะครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ปูท่านได้ขึ้นแต่ว่าปู เอาชุดที่ปูนี่แหละครับ ชุดที่ปูเขียนให้ตองงวดมาให้เลยให้เบิ้งเลยครับท่านผู้ชม ครับ ฝันดีป่ะปู
นี่เด้
ฝันดีติครับ
ว่ามันได้แล้วล่ะเยอะ
โอ้ ครับ ว่ามันได้แล้ว อืม ครับ บนคู่เดียวล่างคู่เดียวเนาะปูเนาะ ครับปู ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ชุดงวดที่ผ่านมา ครับงวดที่ผ่านมา ล่างนี่ครับวิ่งแปดครับ นี่ครับเลขวิ่งปูนี่ครับถือว่าแม่น แม่นด้วยพี่น้อง
งวดที่ผ่านมาลาง
ครับปู
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาบน
ครับโอ
อ้
นี่ชุดบน
ืม
ว่ามันดังอะไรบัว
ครับ
ค่ะปู
ว่ามันดังปูก็เลยตัดเลยมาปู โอ้นี่ครับ ชุดบนนี่ชุดบนปูครับสามเจ็ดสอง ครับ
ถ้าตัดเล่นก็ได้เนาะค่ะ
โอ้
การเห็นอะไร
ตัดเล่นก็ได้เนาะปูเนาะ
ค่ะ
ครับผม อืม ฝันดีงวดนี้ก็ว่าแม่นเลยมาปู <laughs> ครับปูว่าฝันดีด้วยครับท่านผู้ชมงวดนี้ ครับแม่นละละปูว่า ครับ เอาครับก็มี เอฟ ซี แฟนคลับถามเขามาหลายครับท่านผู้ชมครับว่าไปตามปูไชยวานให้แน่เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มากับทีมงานครับโชคดีครับถือว่าเป็นบุญนะครับพี่น้องเนาะครับได้พอปู ครับ ปูก็เอาชุดที่ปูเขียนให้ตองวดมาให้เลยครับพี่น้องนะครับเนาะ ครับผม นี่ชุดล่างชุดที่ผ่านมานี่พี่น้อง ปูวงให้ตัวเดียวปูเน้นตัวเดียวเลยสามแปด แปดสามวิ่งแปด โอ้ปูสามสองตรงๆนะปูเนาะ ครับ สามสองตรงๆไปขึ้นบน <laughs> ครับปูก็ว่าปูฝันดีเด้อครับท่านผู้ชมครับ อ่าจะมีเปลี่ยนบ่ปูไกลมือจะเปลี่ยนตัวเลขบ่ปู
คืออยู่ว่าเปลี่ยน
ครับแต่ว่าจะมีเพิ่มมีเน้นให้บ่ปูหรือจังใด
บ่ว่าเพิ่ม
บ่เพิ่มเพิ่นบ่ปู
บ่เพิ่มเน้นก็เน้นซ้ำนั่นล่ะ
เน้นซ้ำนี่โอ้งวดนี้
ค่ะ
คือได้จะจะเถอะปูคู่เดียวบนล่างคู่เดียว
แล้วก็มันก็ย่างกีฬากับสองสามคู่
ครับผม อืม
มาก
ยังมากมันว่าปู
สองคู่สามคู่วันนี้มันได้ซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ ครับ
ค่ะจอเน้นๆเลยเนาะค่ะ
งวดนี้ จอให้เน้นๆ
ค่ะ
ตามมันเข้ากับเสียวหรอ
ค่ะ
เนาะปูครับผม
เขามานี่สี่งวดแล้ว
สี่งวดแล้วครับปู สี่งวดเลยเด้อครับท่านผู้ชมครับปูว่าสี่งวดแล้ว
งวดที่ห้า
นี่งวดที่ห้า
อืม
ครับอืม โอ้ครับถือว่าเป็นบุญพี่น้อง <laughs> ได้มีโอกาสเจอปูครับ นะครับเนาะถือว่า เอฟ ซี แฟนครับนะครับเนาะครับเอาพี่น้อง นี่ครับแคปหน้าจอนะครับเนาะ ท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเด้อพี่น้องนี่ครับ ปูชัยวานเนาะครับเนาะครับ สิบหกกันยายนหกห้าครับพี่น้องบน วิ่งสี่พี่น้องครับปูให้คู่เดียวเท่านั้น สี่เก้า เก้าสี่เน้นที่สี่เก้า ครับวิ่งวิ่งสี่บน ครับเน้นตรงๆคือสี่เก้าครับผมล่างวิ่งสองตัวเดียวครับ สองเจ็ดเจ็ดสองเน้นตรงๆที่สองเจ็ด ปูเอาครับกราบขอบบุญขอบคุณปูเด้อครับเอาท่านผู้ชมครับพี่น้องแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ นะครับเนาะตามนี้บนล่างคู่เดียวครับท่านผู้ชม ครับบนสี่เก้า เก้าสี่เน้นตรงๆสี่เก้าล่าง สองเจ็ด เจ็ดสองครับเน้นที่สองเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ มีชุดสามโตมันมาครับผม ครับแต่ว่ายังท่านได้คัดท่านได้ตัดเนาะปูเนาะ
บ่
ครับปูยังท่านได้ตัดเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง
การให้หลายแบบนี้มันหลายอะนะก็เลยอยากเน้นนะจัก
ครับ
สุดสองสุดนี่นะ
ครับ ยังถ่ายจะตัดมาปู เจ็ดสี่เก้า สองสี่เก้า เจ็ดสี่เก้า สองสี่เก้า ห้าสี่เก้า สามสี่เก้าครับ ครับผม ครับเอา ฝากไปนะพี่น้องเนาะครับเนาะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับผม เงินไหลน่องท่องในเขาทุกท่านครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ